มึงเอาไปก่อนเลย10 วิไอสัตว์แม่ง ถามไปได้น้องคือใครผมก็คือ Sand_Gamemer ดิครับ เออ ถามได้หยาบคายมาก เอาไปก่อนเลย5 นาทีเอาไปก่อนเลย10 วิ สมควรโดนตรงเนี้ย มา ผมขออนุญาตเปิดมุมกล้องทำงานค้างดีกว่านะ ปึ๊บ ทำกล้องนี้แล้วก็ ขออนุญาตเปิดมุมกล้องทำงานค้างเอาไปก่อนเลย10 วิไอ้ยังก๊อปแม่ง สัตว์ เรื่องไม่เป็นเรื่อง พวกนี้คือเขาเรียกว่าสมควรโดนโอ้ เอ้าปากกากูหมดนี่หว่า หรือปากกาไม่หมดวะ ไม่รู้ดิ ใครเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตตามงานค้างก่อนแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย ดูว่าผมมันชิลขนาดไหน โอ้ที่จะไม่ใช่ การห้ามเลือดบาดแผล ไอ้ก๊อฟดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย ว่าใช่แล้วไอ้ก๊อฟดูไลฟ์อยู่แม่งเหี้ย มึงเอากันเลย10 วิ น้องคือใคร แล้วทำไมต้องใส่แมส เอาไปก่อนเลย10 วิ มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นเว้ย มันมีเรื่องหนึ่ง พวก แบบล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันเนี่ย คือ ผมไม่รู้ว่าสมัยก่อนมันเคยมีไหมแต่มันก็น่าจะเคยมีแหละล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันเนี่ย แต่ว่าถ้าพูดถึงสมัยปี 2025 นะยังมีอยู่นะการล้อชื่อพ่อแม่ โดยเฉพาะโรงเรียนผมเนี่ยยังมีอยู่การล้อชื่อพ่อแม่ คือแบบ ยังไม่อยากพูดว่าทุกโรงเรียนอะแต่ว่าโรงเรียนผมมันมีเว้ย แต่เขายังไม่คุ้ม คือการล้อชื่อพ่อชื่อแม่เนี่ยมันดีกันเหรอวะ ถามตรงๆหน่อย อย่าง แม่หนู แม่หนูอะไรประมาณนั้นแม่หนู แม่หนูแม่พรอ่ะ คือแบบจะล้อไปทำไมก่อน ล้อไปให้เกิดอะไรอ่ะเอาให้สนุกปากเหรอ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงใครด้วยนะคนที่จะเอาไปตัดมีมรบกวนพูดรบกวนตัดตรงนี้ด้วยว่าไม่ได้ไม่เดี๋ยวรบกวนตัดตรงนี้รบกวนใส่เข้าไปด้วยว่า ไม่ได้หมายถึงใคร ไม่ได้หมายถึงใคร เดี๋ยวโดนทัวร์ลง แม่หนูแม่พรอย่างเงี้ยแม่เอพ่อเอ ลุงเอแต่ว่ารักเธอนะเจ๊ คือแบบ แล้วไปให้เกิดอะไรอ่ะ แค่นั้นแหละ เคยคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราไหม ถ้าเกิดว่า เราแบบโดนล้อชื่อพ่อแม่บ้างจะเป็นยังไง อย่างเมื่อกี้นะ แม่ผมไม่ได้ชื่อน้อง ล้อไปทำไม ล้อไปให้เกิดอะไร อ่ะวันนี้เราจะมาพูดเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง การตีเด็กกันนะ มีโรงเรียนไหนเริ่มตีเด็กกันแล้ววะฮะ มีโรงไหนยังตีเด็กกันอยู่อะ โรงเรียนผมยังมีการตีเด็กอยู่นะ แต่ยังเป็นตีเฉพาะว่าที่ว่ามันผิดร้ายแรงจริงๆ ที่ว่ามันร้ายแรงมากอะ แป๊บนึง โอเค แป๊บนึงนะ การปฐมพยาบาลบาดแผล การห้ามเลือดบาดแผล โอเคเข้าใจได้ เฮ้ยผมลงธีมดีกว่าผมไม่มีอะไรจะพูดละเดี๋ยวใครชอบไลน์นี้กดไลค์ซับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบายเจอกันปุ้ย